สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้พาลูกพาลูกพาหลานนะคะ มาเล่นแบบสวนสนุกของเมืองนอกนะคะ อยู่ที่รัฐยูทาห์นะคะกะสิมีแบบคืองานวัดบ้านเฮาเลยค่ะ
Hi.
Hi.
Dude, that scared you.
Yes นะคะนะคะก็จะมีม้าหมุนนะคะ เหมือนบ้านเราเลย แต่จะเป็นม้าหมุนแบบฝรั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนว อันนี้จะเป็นแนวรถไฟรางนะคะ บ้านเท่ากับเป็นรถรางนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะเป็นการเหมือนนั่งชิงช้านะคะ นั่งชิงช้าลอยฟ้านะคะ จะพาดูสวนข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ สวนสนุกอเมริกาพี่น้อง ตอนเขาเรียกว่าชดใช้ปมด้อยตอนน้อยๆบ่เคยเล่นนะคะ นะคะพากันไปเบิ่งบรรยากาศมุมสูงกันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศมุมสูงแค่นี้อำลงทางล่างนะคะแต่ยาน นี่นะคะ เครื่องเล่นมากมายโอ้พี่น้องขึ้นมาสูง สูงแล้ว หยุด <laughs>
พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาทางพี้แฮ่งสูง เป็นตาย้านขาสั่นเบิดนะคะ เด็กน้อยมันก็ม่วนอยู่ล่ะค่ะ แต่เราติย้านเบิดแล้ว
Got scared that time.
Yeah. นี่ก็นะคะเป็นบ้านผีสิงนะคะ บรรยากาศจะแบบคนเยอะมากนะคะ เหมือนงานวัดเลย จะมีแบบเครื่องเล่นเยอะไปหมดนะคะ สามทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ยังพอได้ปิดกันอยู่เทิงหนาว พี่น้องเมืองฝรั่งกับมีรถค่าบัมเนาะ เด็กน้อยยุคเก้าศูนย์นี่ มาคักเด้อค่ะเนี่ย สี่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าวัยรุ่นยุคเก้าศูนย์ รถบัมค่ะ แต่ว่าเล่นรถบัมกันหนาวนะคะ นี่นะคะ มาคักสมัยเป็น ผู้สาวน้อยนะคะ